สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับเฟกแล้วนะคะ วันนี้เฟกจะมาเปิดกล่องกันอีกแล้ว ซึ่งการเปิดกล่องในครั้งนี้นะคะ เป็น Makeup Swap นะคะ ซึ่งเฟยทำร่วมกับพี่วอมนะคะ จากช่อง Warming One Up นั่นเองนะคะ ซึ่งของที่เฟยส่งไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าถึงหรือยังนะ แต่ก็คือของที่เฟยส่งไปเนี่ยเฟยก็ตั้งใจเลือกให้พี่วอมมากๆเลยนะคะ หวังว่าพี่วอมจะชอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบตัวไหนอะไรยังไงก็อย่าว่ากันละกันนะคะ เพราะว่าคือบางตัวเนี่ยเฟยก็ยังไม่เคยลองนะ แต่เห็นว่าเออมันน่าสนใจดีก็เลยเลือกให้พี่วอมนะคะ ส่วนของที่พี่วอมส่งมาให้นะคะ ก็มาถึงเฟยตั้งนานแล้วนะคะ หลายวันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดสักทีนะคะ ก็รอมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะเนาะพี่วอมมาก็ชวนเฟยว่าเออทำ Makeup Swap ด้วยกันไหมแล้วเฟยก็ตอบตกลงไปนะคะ ซึ่งงบในการทำของเราในครั้งนี้ก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถามว่าเยอะไหมสำหรับเฟยก็เยอะนะ แต่ว่าอันนี้คือเฟยก็ขอพ่อเนาะว่าแบบเอออยากทำเพราะว่าคือไม่ได้ทำบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้ทำมานานแล้วนะคะ ก็เลยขอพ่อแล้วก็เล่าเรื่องพี่วอมให้ฟังว่าเออพี่วอมเรียนเก่งได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เรียนปริญญาโทอะไรเงี้ยนะ คือทั้งพ่อทั้งแม่ก็แบบว่าคือชื่นชมพี่วอมกันใหญ่เลยนะคะ ว่าพี่วอมแบบเออเรียนเก่งแล้วก็แบบบอกเราว่าแบบเออมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศด้วยนะอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าพูดมากแล้วอ่ะเนาะก็กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากต่างประเทศนะคะ ซึ่งเฟยก็ไม่เคยส่งของไปต่างประเทศเลย แล้วก็ไม่เคยได้รับพัสดุจากต่างประเทศนอกจากอันที่มาจากเกาหลีนะนะนะแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เคยแบบส่งไปหาคนอื่นเลยอะ่ะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะก็ตกใจค่าไปรษณีย์นิดนึง เพราะว่าไม่เคยส่งของไปต่างประเทศอะ่ะ มันก็แบบอาจจะแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเออมันก็ คุ้มอะ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำบ่อยๆอะเนาะ Makeup Swap นะคะ ซึ่งอันนี้ก็แบบเฟยไม่ได้ทำมานานสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะคะ ของมันอาจจะดูยับยุยี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่รู้บ้านเราหรือว่าบ้านเขาอันไหนใครทำมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยว มาแกะกันเลยนะคะ ซึ่งของที่เฟยส่งไปให้พี่วอมเนี่ยก็กล่องประมาณเท่านี้เลย แต่ว่าอาจจะใหญ่กว่านี้สักนิดนึง แต่ว่านิดเดียวแล้วก็ไม่ได้หนักอะไรมาก อันนี้ก็ไม่ได้หนักนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดด้วยกันเลย ก็ต้องขออภัยนะคะ ที่หน้าอาจจะดูแบบเฮ้ยวันนี้ดูดุดุนิดนึงปากแดงแจ๊ดเลยนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยเฉยๆเนี่ยแหละนะคะ ถ่ายคลิปเล่นๆ แต่ว่าไม่ได้จะลง YouTube หรืออะไรนะ ของที่เฟยส่งให้พี่วอมเนี่ยเฟยก็ห่อให้ทุกชิ้นเลยนะคะ แต่ว่าคือตอนแรกก็ห่อกระดาษของขวัญใช่ปะแต่ว่าพอห่อไปแล้วสักพักหนึ่งคือห่อกระดาษของขวัญอะไม่พอนะคะ ก็เลยเออต้องใช้แบบ ใช้ กระดาษ เอ สี่ กระดาษแบบที่ใช้แล้วอะนะหน้าหนึ่งอะกระดาษหน้าหนึ่งเอามาห่อนะคะ คือเฟยก็บอกพี่วอมก่อนว่าเออเนี่ยคือกระดาษมันหมดแล้วเฟยก็อยากจะออกไปซื้อแต่ว่าคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เฟยก็จะส่งแล้วมันก็แบบไปซื้อไม่ทันแล้วตอนที่เฟยห่อของเนี่ยก็แบบมืดแล้วนะคะ ออกไปนอกบ้านไม่ได้แล้วก็เลยเออก็บอกพี่วอมไว้ก่อนเนาะว่าแบบเออเราจะใช้กระดาษที่มันแบบเหลือใช้ที่มันใช้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งคือเฟยอยากห่อเพราะว่าให้มันแบบดูตื่นเต้นแล้วก็ดูสวยงามอะนะโอเคค่ะเฟยก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่าพี่วอมส่งอะไรมาให้เฟยนะคะ นี่ ห่อมาอย่างดีเลยนะ มีกันกระแทกด้วยนะคะ เขียนว่า to FEHFI Tichanan นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวขออ่านจดหมายก่อนนะ ว่าเขียนว่าอะไรนะคะ นี่ ลายมือพี่วอมนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าสวัสดีจ้าน้องเฟย์พี่ดีใจมากที่น้องเฟย์มาทำ Makeup Swap กับพี่ พี่แอบดูน้องเฟย์นะมานานแล้ว น้องน่ารักจริงใจ และพี่อยากจะให้น้องเฟย์สดใส มีกำลังใจทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆ หวังว่าสิ่งที่พี่เลือกให้น้องเฟย์จะชอบนะจ๊ะ และหวังว่าเราสองคนจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่งเนาะ พี่ได้แอบใส่สร้อยข้อมือที่พี่ทำให้ไว้ด้วยนะจ๊ะ น่ารักน่ารัก เอาไว้ใส่เล่นได้ love love จากพี่วอมนะคะ Warming One Up Beauty นะคะ นี่คือการ์ดน่ารักมาก แต่เฟยไม่ได้ทำการ์ดแบบน่ารักอย่างเงี้ย คือเฟยเขียนไปแผ่นหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าลายมือจะอ่านออกไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสวยเท่าพี่วอมไหม เพราะว่าพี่วอมเขียนมาแบบน่ารักเป็นระเบียบมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่วอมมากเลย น่ารักมากนะคะ เขาแอบใส่สร้อยข้อมือที่เขาทำมาให้ด้วยนะคะ นี่ คือห่อมาเหมือนคริสต์มาสเลยอะนี่ นะคะ ให้ดูกัน ของเยอะมากเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คือของเฟย์ก็ คือเท่าที่เฟย์นับดูนะ เฟย์ส่งไปให้ประมาณสิบกว่าชิ้นได้นะคะ แต่มันมีอันเล็กๆน้อยๆด้วยไง มันก็เลยดูหลายชิ้นนะคะ แต่ของพี่วอมเนี่ยก็ไม่ได้หลายชิ้น แต่ว่าเขาบอกว่าครบแน่นอนนะคะ คือครบจำนวนที่เราแลก Makeup Swap กันก็คือ หนึ่งพัน บาทนะ อันนี้น่าจะเป็นกำไลสร้อยข้อมือที่เขาทำมาให้นะคะ เป็นสร้อยข้อมือนะ น่ารักมากเลย แต่ว่าไม่รู้แขนใหญ่ๆอย่างนี้จะใส่ได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันทีละชิ้นเลยนะ คือไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อน อ้อมีนามบัตรมาให้ด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากเลย เป็นแบบเหมือนนามบัตรนะคะ Warming One Up นะ แล้วก็เริ่มจากอันไหนดี ขออันเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะ มีทั้งหมด ห้าชิ้นนะ เอาอันเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลย นี่ตื่นเต้นมากเลยนะ คืออยากแกะตั้งแต่วันแรกที่ได้แล้ว แต่ว่าเอ้ยมาทำคลิปให้ดูกันก่อนนะคะ จะได้แบบตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ คือเฟยก็ห่อประมาณนี้แหละ แต่กระดาษเฟยมันไม่พอนะคะ เพราะว่าคือเฟยห่อกันกระแทกไปทุกชิ้นเลยไง คือกลัวว่าแบบเขาจะทำรุนแรงก็เลยแบบเอาให้แน่นหนาไว้ก่อนอะ เวลาเฟยส่งของให้เฟยจะแบบต้องแน่นหนานะคะ เพราะว่าไปรษณีย์บ้านเราหรือที่ไหนก็ตามมาบางทีเขาก็แบบจะชอบโยนของกันไม่รู้เป็นอะไรเนาะ อันนี้เฟยขออนุญาตฉีกเลยนะคะพี่วอม โอ้ยตื่นเต้นนะคะ อืม อันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกนะ ถ้า น่าจะใช่อ่ะ ใช่จริงๆด้วยนะคะ เป็นลิปสติก นี่เขาเขียนมาว่า ลิปสีนี้เขาฮิตกันที่นี่จ้า นี่นะคะ เขาบอกว่าลิปสีนี้ฮิตกันนะคะที่ ที่พี่วอมอยู่นะคะ นิวคาสเซิลอะไรนั่นแหละ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ นี่เป็นลิปสีแบบ สีน้ำตาลน้ำตาล nude nude นะคะ ช่วงนี้เขากำลังฮิตลิปสีนี้กันนะ ก็คือลิปแบบสีอมน้ำตาล สีแบบสีไคลี่อะไรเงี้ยนะคะ นี่อันนี้เป็นของอะไรเอ่ย ของยี่ห้ออะไรก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นลิปเบอร์สองสองศูนย์นะคะ สีอะไรสักอย่างนะ จะเป็นแบบสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ สวยมาก ขออนุญาตสวอตนะ โห สวยมาก เนื้อดีมากเลยนะคะนี่ ต้องขออภัยมันอาจจะแบบแสงมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเฟยมีไฟอยู่หลอดเดียวดวงเดียวนะ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะ ชิ้นที่สองกันเลย ที่ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่มัน มันดูเป็นแท่งๆนะคะ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเถอะ มัวแต่พูดมากอยู่ได้ <laughs> ห่อมาแบบน่ารักมาก แต่ของเฟยแบบ เฟยไม่ได้ห่อน่ารักเท่าพี่วอมนะคะ แต่ก็ห่อไปทุกชิ้นนะ เพราะว่าอยากให้พี่วอมตื่นเต้นก็เลยห่อไปแบบสองชั้นเลย ทั้งกันกระแทกทั้งกระดาษห่อของขวัญนะคะ คืนนี้น่าจะเป็นลิปนะ อ่าใช่จริงๆด้วย เป็นลิปจริงๆด้วยนะคะ นี้เป็น สีแซบให้น้องสุดสวย โอ้โห มันแซบมากอะ่ะ คือตอนนี้มีลิปสติกเยอะมาก แกะตรงไหนล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Sleek นะคะ Sleek Makeup โห สีแบบโคตรแซบเลยบอกตรงๆ มาแกะเลยนะคะ เขาบอกว่าสีแซบให้น้องสุดสวยนะคะ นี่แสดงว่าเราสวยนะ เราต้อง ต้องใช้แหละ <laughs> เป็นสีที่แซบมาก สีออกแบบ โห อลังการมาก เดี๋ยว ปาดให้ดูนะคะ หืม คือช่วงนี้เฟยอยากได้ลิปแบบสีเข้มๆมากเลย ไม่รู้เป็นไรนะ นี่นะคะ สีแซ่บมาก เป็นลิปแบบ matte นะคะ โอ้โห นี่ต้องแบบมี how to แซ่บๆแล้วแหละ เพราะว่าสีนางแบบ โอ้ สุดยอดเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็มาต่อกันเลยนะคะ ชิ้นที่สามนะ เอาเป็นอะไรดีล่ะ เหลืออีกสามชิ้นนี้นะคะ เอาชิ้นแบบเล็กๆก่อนแล้วค่อยอันใหญ่ อันใหญ่นี่เฟยเดาว่าน่าจะเป็นอายแชโดว์นะ เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือน palette ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาอันนี้กันก่อนนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร แต่ก็ อาจจะเป็นแป้งหรือว่า blush on อะไรประมาณนี้นะคะ มาแกะกันเลย คือพี่วอมห่อดีมาก ห่อน่ารักมาก อืม อันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยนะคะ นี่เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าพี่อยากซื้อ bronzer Glow Glow ให้พี่เลยจัดตัวนี้ให้เลยนะคะ อันนี้เป็น bronzer นะคะ หุ้ยสวยมากเลยอะนี่นะคะ อันนี้เป็นของ Revolution นะคะนี่ โอ้โห แบบ สวยอะ bronzer คือดูแบบดู glow มากเหมาะกับ summer อะไรเงี้ยนะ เปิดไม่ออก อ๋อ เขามีเทปติดอยู่นะคะ นี่คือแบบอยากแกะมาก โอเค มาเปิดกัน โอ้ my god ขอลองเลยนะคะ โห สีสวยอ่ะ สีสวยมาก เป็นแบบนี้นะคะ ลองตรงนี้แล้วกัน นี่ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ แต่คือมันสวยมากเลยอะ เป็นแบบ เป็น bronzing แบบนี้ bronzer bronzing อะไรก็ว่าไปนะคะ สีสวยมาก ขอบคุณนะคะพี่วอมแบบเลือกให้ถูกใจไปทุกอย่างเลยอะ นี้นะคะชิ้นที่สี่นะ แกะกันเลย ตื่นเต้นมาก นี่คือแกะแบบไม่ปานีกระดาษแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย คือพี่วอมเขียนแบบนี้มาทุกชิ้นเลย แต่ว่าเฟยไม่ได้เขียนอ่ะ ขออภัยด้วยนะคะพี่วอม อันนี้เป็น อ่า คอลเลกชันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วงนี้พี่ชอบ blush on แบบ glow glow มากเลย อยากให้น้องเฟยได้ลองนะคะ นี่ เป็น blush on นะคะ แบบ glow glow พี่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาชอบอะไรที่มัน glow glow ก็เลยเลือกมาให้นะคะ หุ้ยสวยมาก อันนี้เป็นของคอลเลกชันนะคะ นี่เป็นสีแบบ glow glow เนาะ อันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันของต่างประเทศนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยเห็นนะแบบเนี้ย โห สวยมากอะ่ะ นี่ ปาดยังไงดีล่ะ นี่นะคะ มันไม่ค่อยเห็นอะ เพราะว่าแสงมันสว่างเกินไปหน่อยนะคะ ขออภัยด้วย นี่ มันไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าแบบสีสวยอะ ออกแนว glow glow เหมือนตัวเมื่อกี้เลย แต่อันนี้จะ glow น้อยกว่า เพราะว่ามันเป็น blush on นะคะ มีแบบหลายสีในตลับเดียวนะ เฮ้ย ถูกใจมาก ขอบคุณนะคะพี่วอม ต่อกันที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ นี้เป็นอันที่แบบใหญ่สุดนะ ก็เลยเปิดที่หลังนะคะ เดี๋ยวมาแกะมาเปิดไปพร้อมๆกันเลย ตื่นเต้นมาก ขอบคุณพี่วอมมากๆเลย เลือกมาให้แบบถูกใจทุกอย่างอะ แต่ละอย่างนี่แบบแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ เฮ้ย ตอนนี้ร้อนมาก อ่า อายแชโดว์จริงๆนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าพี่เห็นว่าน้องเฟย์ชอบแต่งหน้าแนวแซ่บๆ พี่เลยจัด palette นี้ให้ค่ะ อิอิหวังว่าจะชอบนะ นี่นะคะ เฮ้ย ตัวนี้เฟย์ดูพี่วอมใช้แล้วแบบอยากได้เหมือนกันนะ คือเห็นน่าจะใช่แหละ พี่วอมใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นหลายคนน่ะใช้แล้วแบบสีมันน่าลองมากนะคะ นี่มีกระดาษโน้ตมาทุกอันเลยนะคะ นี่เป็นของ เอ็ม ยู เอ นะคะ Makeup Academy หรือเปล่า เออใช่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์แบบหลายสีมีกี่สี สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองสีนะคะ มาเปิดกันเลย อันนี้เขามีเทปติดอยู่เดี๋ยวเราต้องเอาออกก่อนนะ อันนี้จะเป็นโทนแบบมี matte ซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นสี matte ซะส่วนใหญ่ แล้วก็แบบมีแบบ shimmer glitter อยู่นิดหน่อยนะ เขาบอกว่าเห็นเฟยชอบแต่งหน้าแซ่บๆก็เลยจัด palette นี้ให้นะคะ คือถ้าแบบทำ how to อะเฟยชอบทำ how to แบบเป็นลุคที่มันแตกต่างจากวันปกตินะ แต่ว่าถ้าปกติแล้วอะเฟยไม่ได้แต่งแซ่บอะไรขนาดนั้นนะคะ เปิดไม่ออกอะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ออกก่อนนะคะ ก็เปิดออกแล้วนะคะ คือมันเปิดยากนิดนึงนะ เมื่อกี้นี้เพิ่งจะเปิดเพิ่งจะแงะออกได้นะคะ ก็เปิดออกมาก็จะเป็นอายแชโดว์อย่างนี้สวยมากนะ เดี๋ยวขออนุญาตลองสักสามสีแล้วกันนะคะ เอาเป็นสีบนนี้เนาะ อันนี้เป็นสีอ่อนนะคะ สีม่วงแล้วก็สีดำ โอ้ สีแน่นอยู่นะนี่ เป็นสามสีที่แบบสีสวยสีแน่นเลยเดี๋ยวขอสวอชนะคะ อุ้ยสีดีเลยนะคะนี่ สามสีนี้ สีแบบสวยเลยอะ สีสวยสีดีเนื้อดีใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้แต่งให้คนอื่นด้วย แต่งให้ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย คือสีแน่นมาก สีแบบชอบอะ ชอบทุกอย่างเลยนะคะ พี่วอมเลือกมาแบบถูกใจมาก มีแปรงให้ด้วยนะคะ เป็นฟองน้ำนะ ซึ่งก็ถูกใจมากนะคะ เป็นอายแชโดว์อย่างนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกล่อง Makeup Swap ที่ไปทำร่วมกับพี่วอมนะคะ จากช่อง Warming One Up นะคะ ซึ่งเฟย์ขอขอบคุณพี่วอมมากๆเลยที่ชวนเฟย์ทำ Makeup Swap ในครั้งนี้นะคะ ส่วนของที่เฟย์ส่งไปให้พี่วอมเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในช่องของพี่วอมนะคะ เดี๋ยวเฟย์จะขึ้นชื่อช่องพี่วอมไว้ให้นะคะ ก็ลองไปติดตามกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคลิปของเฟย์มาเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นกันนั่นแหละนะ ซึ่งก็ขอขอบคุณพี่วอมนะคะ ที่เลือกของมาให้เฟย์ได้แบบถูกใจทุกชิ้นเลยนะคะ นี่ไม่มีชิ้นไหนที่เฟย์ไม่ชอบเลยนะ เพราะว่าแต่ละชิ้นนี้ถูกใจหมดมีแต่อะไรที่มันแบบว่าแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่วอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะคะเฟย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยโอเคนิดนึงนะ เพราะว่าคือตอนนี้ยังไม่สามารถปรับอะไรได้ เพราะว่ามันมีหลอดไฟอยู่อันเดียวนะคะ ไว้เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อไฟอะไรเงี้ยมาช่วยเนาะก็ตอนนี้ก็อาจจะแบบดูหน้ามืดๆ ดูหน้าใหญ่ๆ อย่างเงี้ยไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย